โอเคค่ะทุกคนเรามาเริ่มจากการยืนบนหัวเสื่อนะคะ ขอตัวตรง เท้าชิดติดกันค่ะ ชิดติดกันค่ะ ยืดตัวให้ตรงนะ หายใจเข้าลึกค่ะ ยกแขนเปิดจากด้านข้าง ยืดขึ้นไป มือประกบกันด้านบน หายใจออก ลดมือลงพนมมาตรงที่หน้าอก ขอแบบนี้อีกสองรอบหายใจเข้าลึก เปิดแขนจากด้านข้างค่ะ มือประกบกัน หายใจออก หายใจเข้า และหายใจออก ค้างมือไว้นะคะ ทีนี้หายใจเข้าลึกค่ะ ยกแขนยืดตรงขึ้นไป หายใจออกเอนหลังเล็กน้อย มองตรงปลายนิ้วมือ หายใจเข้ายืดตัวกลับขึ้นมา หายใจออกก้มพับตัวลงไปด้านหน้าเป็น forward fold งอเข่าได้เล็กน้อยนะคะ หายใจเข้า half forward ค่ะ หายใจออกค่อยๆยืดตัวตรงกลับขึ้นมา หายใจเข้าลึกยกแขนจากด้านข้างยืดขึ้นตรง หายใจออกเอนหลังเล็กน้อยยกอก มองตรงไปด้านบน หายใจเข้ายืดตัวตรงกลับมาค่ะ หายใจออกลดแขนลงไปด้านข้าง ขอแบบนี้อีกสองรอบ หายใจเข้าเปิดแขนจากด้านข้างยืดตรงค่ะ หายใจออกแอนหลังยกอก มองตรงไปด้านบน หายใจเข้ายืดตัวตรงกลับมา หายใจออกลดแขนลงวางด้านข้าง รอบสุดท้าย หายใจเข้าให้ลึก ยืดแขนขึ้นตรง หายใจออกแอนหลังยกอก มองตรงไปด้านบน หายใจเข้ายืดตัวตรงกลับมา หายใจออกลดมือลงผ่อนคลาย ท่าต่อไปยกแขนขึ้นยืดตรงๆค่ะ แล้วยกเข่าซ้ายตรงไปด้านหน้าหายใจเข้าให้ลึก หายใจออกส่งขาซ้ายและแขนตรงไปด้านหลังโดยที่ขาขวาของเราไม่งอเข่านะ หายใจเข้ายกกลับมาด้านหน้า หายใจออก ยืดส่งตรงไปด้านหลัง รอบสุดท้ายค่ะ หายใจเข้าลึก ยกขึ้นมา หายใจออก ส่งแขนและขาตรงไปด้านหลัง หายใจเข้า ยกเข่ายกแขนยืดตรงกลับมา หายใจออกค่อยๆ ลดลงผ่อนคลาย อีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะคะ หายใจเข้า ยกแขนยืดตรงค่ะ ยกเข่าขวา หายใจออก ส่งแขนและขาตรงไปด้านหลัง ยืดตัวให้ตรง ขาให้ตรง หายใจเข้า ยกขึ้นกลับมาด้านหน้า หายใจออก ยืดส่งตรงไปด้านหลัง รอบสุดท้ายค่ะ หายใจเข้า ยกกลับมาด้านหน้า หายใจออก แขนและขา ตรงไปด้านหลัง หายใจเข้า ยกเข่ายกแขนยืดตรงกลับมา หายใจออก ค่อยๆลดลงผ่อนคลาย จากนั้นยกแขนจากด้านหน้ายืดขึ้นตรงๆค่ะ หายใจเข้า หายใจออกก้มพับตัวเป็น forward fold งอเข่าได้เล็กน้อย หายใจเข้า half forward fold ค่ะ หายใจออกมือวาง พื้น ถอยเท้าไปด้านหลัง downward facing dog กดหลัง กดส้นเท้า ยืดขาให้ตรง หายใจเข้าลดเข่าวางลง หายใจออกก้มพับตัว สู่ท่าชายโพสหรือว่าท่าเด็กผ่อนคลาย ทีนี้ยกสะโพกขึ้นมาค่ะทุกคน ปลายเท้าแตะพื้น หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกกลับไปสู่ downward facing dog หายใจเข้าลึก หายใจออกยกขาขวาส่งตรงขึ้นไปด้านบน เปิดสะโพกเลยนะคะ หายใจเข้าลดเท้าวางลงกลับมา หายใจออกยกขาซ้ายค่ะ เปิดขึ้นไปหายใจเข้าลดเท้าซ้ายวางลงกลับมาที่เดิม หายใจออกกดหลังกดส้นเท้า downward facing dog หายใจเข้าวางเข่าลงกับพื้น หายใจออกก้มพับตัวสู่ท่าชายโพส ท่าต่อไปนะคะ ทุกคนยกสะโพกขึ้นมาค่ะ ปลายเท้าแตะพื้น กลับไปสู่ downward facing dog ค่ะ หายใจเข้านะคะ ทีนี้โยกตัวตรงไปด้านหน้า ถอยเท้าไปด้านหลังสู่ท่า plank หายใจออกลดข้อศอกลง ไปสู่ท่าจาตุรังคะค่ะ หายใจเข้าลดตัวลงสู่ท่าโคบรายกอกเปิดไหล่ไว้ หายใจออกยกสะโพกขึ้นกลับไปสู่ downward facing dog หายใจเข้ายืดตัวตรงไปด้านหน้าสู่ท่า plank หายใจออกจาตุรังคะ หายใจเข้า upward facing dog ค่ะ ยกอกเปิดไหล่ยืดแขนให้ตรง หายใจออกยกสะโพกขึ้นกลับไปสู่ downward facing dog หายใจเข้ายกขาขวาส่งตรงขึ้นไปด้านบน หายใจออกโยกเข่าขวาตรงไปด้านหน้า หายใจเข้าเท้าขวาวางค่ะ หายใจออกกดสะโพกลงยืดตัวขึ้น หายใจเข้ายกแขนจากด้านหน้ายืดขึ้นตรง หายใจออกเอนหลังมองตรงไปด้านบน หายใจเข้ามือวางลงด้านหน้า หายใจออกลดขาซ้ายลง หายใจเข้ายกแขนจากด้านหน้ายืดขึ้นตรงค่ะ หายใจออกเอนหลังยกอกมองตรงไปด้านบน หายใจเข้าลดมือลงวางตรงไปด้านหน้า หายใจออก ยืดขาซ้ายขึ้นตรง หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นถอยเท้ากลับค่ะ หายใจออก downward facing dog หายใจเข้ายกเท้าซ้ายขึ้นไป หายใจออก งอเข่าซ้ายตรงไปด้านหน้า หายใจเข้าวางเท้าลงกดสะโพก หายใจออกยืดตัวขึ้น หายใจเข้ายกแขนจากด้านหน้ายืดขึ้นตรงค่ะ หายใจออกแอนหลังมองตรงไปด้านบน หายใจเข้ามือวางกลับไปด้านหน้า หายใจออกลดขาขวาวางลง หายใจเข้ายกแขนจากด้านหน้ายืดขึ้นตรง หายใจออกเอนหลังยกอกมองตรงไปด้านบน หายใจเข้ามือวางกลับไปด้านหน้า หายใจออกยกเข่าขวายืดขึ้นตรงค่ะ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นถอยเท้ากลับ หายใจออก downward facing dog ค่ะ หายใจเข้า กลับไปสู่ท่า plank หายใจออกจาตุรังคะ หายใจเข้า upward facing dog ค่ะ หายใจออกยกสะโพกขึ้นกลับไปสู่ downward facing dog หายใจเข้าก้าวเท้าทั้งสองข้างไปด้านหน้า หายใจออก forward fold หายใจเข้า half forward fold ยืดขาตรงนะคะ หายใจออกยืดตัวตรงกลับขึ้นมาผ่อนคลาย หายใจเข้ายกเปิดแขนจากด้านข้างค่ะ ยืดขึ้นไปมือประกบกันด้านบน หายใจออกลดมือลงพนมมาตรงที่หน้าอกอีกสองรอบค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ค้างแขนไว้นะคะ ค้างมือไว้ค่ะ หายใจเข้ายืดตรงขึ้นไป หายใจออกแอนหลังมองตรงไปด้านบน หายใจเข้ายืดตัวตรงกลับมา หายใจออกพนมลงมาตรงที่หน้าอกเหมือนเดิม หายใจเข้าให้ลึกค่ะ หายใจออกโยกตัวตรงไปด้านหน้าพร้อมกับยกขาขวาส่งตรงไปด้านหลัง ตั้งลำตัวให้ตรงนะคะ หายใจเข้าลดมือลงวางพื้น หายใจออกยกขายืดขึ้นไปอีกเล็กน้อยค่ะ หายใจเข้าค่อยๆ ลดเท้าลงกลับมา หายใจออกก้มพับตัว forward fold หายใจเข้า half forward fold ค่ะ ยืดขายืดหลังให้ตรง หายใจออกยืดตัวตรงกลับขึ้นมา ต่อไปนะคะ พนมมือตรงที่หน้าอกค่ะ หายใจเข้าให้ลึกค่ะ ยกยืดตรงขึ้นไป หายใจออก แอนหลังมองตรงปลายนิ้วมือ หายใจเข้ายืดตัวตรงกลับมา หายใจออกพนมมาตรงที่หน้าอก หายใจเข้า โยกลำตัวตรงไปด้านหน้าค่ะ พร้อมกับยกขาซ้ายตรงไปด้านหลัง หายใจออก ค้างท่วงท่าไว้เล็กน้อย หายใจเข้ามือวางพื้น หายใจออก โยกขาตรงขึ้นไปด้านบนอีกนิดนึง หายใจเข้าเท้าวางกลับมาที่เดิม หายใจออก forward fold หายใจเข้า half forward fold ค่ะ หายใจออกยืดตัวตรงกลับขึ้นมาผ่อนคลาย ท่าต่อไปนะคะ ยกเท้าขวาขึ้นมาค่ะ เอามือไปจับปลายเท้าหรือกลางเท้าด้านในนะคะ ยกแขนซ้ายขึ้นมาตรงๆค่ะ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกโยกแขนตรงไปด้านหน้าพร้อมกับยกขาขวายืดขึ้นไปค่ะ หายใจเข้ายืดตัวตรงกลับมา หายใจออกลดเท้าลดมือลง ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันค่ะทุกคน ยกเท้าซ้ายขึ้นมา เอามือไปจับเท้า ยกแขนขวายืดขึ้นตรง หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกโยกตรงไปด้านหน้า ดึงเท้าขึ้นไปค่ะ หายใจเข้าค่อยๆยืดตัวตรงกลับขึ้นมา หายใจออกลดเท้าลดมือวางลงผ่อนคลาย หายใจเข้าเปิดแขนจากด้านข้างค่ะ ยืดขึ้นไปมือประกบกัน หายใจออกพนมมาตรงที่หน้าอกอีกสองรอบ หายใจเข้าลึก หายใจออก หายใจเข้า รอบสุดท้าย หายใจออกพนมลงมาตรงที่หน้าอก โยคะนามัสเตค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามและฝึกไปด้วยกันค่ะ บ๊ายบาย